โดย
กำลังมาทหารแต่หน่อไม้บ่หรือว่าจังใดพี่น้องเอ้ย
สิมาเผาโดย
อืมอันนี้ก็คือห้าวจับคันไดขึ้นบ่นี่
โดยสบายดี
สบายดีเด้อสบายดี
โดย
โอ้เป็นระยะมันหล่นทับใส่หัวลูกแทนนี่ <laughs> โอ้พี่น้องเอ้ยอย่ามันหล่นทับหัวลูกเจ้าอยู่แล้วนี่
เป็นข้างคืนสิลนทับหัว
เนาะ โอ้ ขออนุญาตพี่น้องเนาะ อืมฝุ่นใส่ฝุ่นนี่ฝุ่น มันยังนี่ขี้แบ้บ่
บ่แค่
โอ้ย ไปใช้เกิบ
เออ
<laughs> เวลาเกิดบ่ได้มาน่ะพี่น้องเอ้ย
โอ้ยเนาะบลุงปุงปิงบลุงปุงปิงสองสามตัวพี่น้องเอ้ย เนาะ ไปลักส่วนเกิบ หัวกันได้เฮือนพอดีมา ควายสามสี่ตัวแม่ลูกพี่น้องเอ้ย <laughs> เอาพี่น้องเอ้ยเนาะกำลังเดินทางมุ่งหน้าเข้า เอ่อหมู่บ้าน สาวลำเพ็ญพี่น้องเอ้ยหรือว่าน้องปีใหม่ เนาะ อ่าขึ้นมารอบนี้ก็มาแวะ เยี่ยมยามเนาะอัปเดตการเป็นอยู่ของสาวลำเพ็ญให้พี่น้องนะครับได้ชมอีกเนาะสาวลำเพ็ญ คนขยันพี่น้องเอ้ยเนาะ มายามใดกะบ่ได้อยู่บ่ได้เศร้า เนาะมาหลายเทื่อกะวุ่นก็ยังบ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งอยู่ เนาะเวลามีทางลุงจันทร์พี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้กะแต่เวียงแต่เว้นพี่น้องเอ้ยเนาะมีเวลาเวลา เลยสิอัปเดตให้พี่น้องนะครับได้ชมก่อนเนาะ <laughs> อยู่โอ้พี่น้องพากันอยู่เฮือนอยู่บ่มาแบบซุ่มๆ เนาะไปหาทางเฮือนน้องพากับโบอยู่ มาครอบครัวคู่ที่สองอีกพี่น้องก็สิบ่อยู่บ่เนาะหรือว่าจังใดเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยกลับทักทายสบายดีเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขูสุคน เดินทางขึ้นมา ฮอดเมืองพีนแล้วพี่น้องเซทำมวก เนาะ อ่าขึ้นมากะ บ่มีหยังพี่น้องเนาะสะดวกสบายการเดินทาง อ่า ฝ่าฝนทนท่ากับบ่มี เนาะ มีแต่น้ำมันสิเบิดพี่น้องเอ้ย <laughs> ไปสวดเชโฟนกะ อ่าลงขีดสองขีดแหละ อ่า ไป อยู่อยู่บ่ปิดเทิร์นตะม่อมอยู่บ่ลุงจันทร์
อยู่นี่ก็มาหากินประมาณนะมัน
เนาะ อึบอึบ อืม
สุ่มเสี่ยงเยอะเขาว่า
อืม
ประตูตีแมว เอ๊ะเราเปิดประตูอยู่นี่
เออ
อยู่อยู่แบบนี้
อยู่อยู่บ่โอ้
โอ้เห็นยังน้อนั่น
เห็นหยังเนาะบาทนี่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดของเล่นอิหยังอีกบาทนี่
นี่
อ้า ตะโห
ไปไปลงมาเบิ่งอยู่หัน
ความเพิ่น โดยโดยโดย
กำลังจู้ไผ่เราอยู่
กำลังจูฟืนจูฟ้าอยู่ป้าโอ้ หาวดองๆพี่น้องก็ดีใจ เนาะ
เป็นแท้พี่น้องไงเนาะเราเฮ็ดดีได้กว่า
อ๋อโดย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 
เป็นใช่ไหม
อืมเนาะ
เออ
โอ้สวนเรา
มาคุ้งแล้วก็ซ่อมซอย
โดยโดยโดยเบิ่งซันไปเบิ่งก่อนเลยเสือ
ตลอด โอ้ ไปไป
โดย เรื่องเนาะบาดนี้ ได้ยินแต่เสียง กกหมากขามเพื่อนนมนมอยู่ ได้ยินแต่เสียงบ่เห็นคนพี่น้องเอ้ย โอ้พากันขึ้นสูงแท้ ระวังตกเด้อ อีหล่ะ ลงมาลงมา โอ้ยผู้พี่น้องเอ้ย ระวังเด้อระวังเด้อ ตายขาย่อนตับซาบอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> โหเนาะ พาชาพี่น้องเอ้ยเริ่มแดดออกมาอีกแล้วบาดนี้ อ่า ใกล้แน่แต่ฝนบ่ห้ำฝนบ่ตกใส่พี่น้องเอ้ย เนาะ เข้ามาเยี่ยมยามถามข่าว สาวลำเพ็ญคนขยันก่อนพี่น้องเอ้ยแม่ห้างลูกหนึ่ง เนาะหลายผู้หลายคนก็โอ้ยพี่น้องเอ้ยมาถ่ายทำให้เบิ่งดีมุกดีใจ อยากให้ครอบครัว แต่ละ คน เนาะ ที่ทีมงานสายบุญให้การช่วยเหลือท่านผู้ใหญ่ใจดีให้การช่วยเหลือ อยากให้เป็นแบบอย่างว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ แบบอย่างแบบใดแบบนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ หัวสวนเรา อ่าเบิ่งคือบ่แม่นอยู่สองแม่ลูกกันนะพี่น้องแต่ว่าเพิ่นอยู่สองแม่ลูกแหละตามจริงเนาะ อ่า นี่กำลังสิเฮ็ดหยังอยู่เด้พี่น้องเอ้ย อยู่เฮือนอยู่ซานอยู่บ่เคยได้ยินเสียงอุ้มอุ้มอยู่เมื่อกี้นี่ สบายดีเด้อ เฮ็ดหยังอยู่เนาะ พักกันเฮ็ดหยังอยู่เด้เนาะ
มัดผมให้น้องปีใหม่อยู่
มัดผมให้น้องปีใหม่อยู่
เลย
อ่า มารอบนี้เครื่องเล่นอยู่ตะลุมตะลางนี่หลายขึ้นเนาะ อ่าเครื่องเล่นนี่บ่แม่นเพิ่น อ่าซื้อเลิศจะได้แต่อย่างใดได้พี่น้องเอ้ยนี่เพิ่นคือ เฮ็ดเองกับมือเลย เพื่ออยากให้ลูกเราเล่นอยู่ตะลุมตะลาง เนาะเพื่อให้ลูกเล่นแล้วก็ให้ตัวเอง ไปเฮ็ดเวียก สวนเนาะ เออนี่ มารอบก่อนพี่น้องเอ้ย นี่ เนาะ ต้นมะคุ่ง ข้ามไปข้ามมา บาดนี้ท่วมหัวเจินเทินละบาดนี้พี่น้อง อ่า กำลังออกหมากออกดอกอยู่ อ๋อโถ่ ย่างไปนำ ดินดอนต้นหญ้าเพิ่นนี่ย่านแต่เหยียบผลปลูกเพิ่นนี่แล้ว อ่ามามาพากันลงมาตะลุมตะลางพี่เด้อ อืม โอ้ ล่าวตากผ้าเพิ่นพี่น้องเลย ใส่ด้วยไม้ไผ่ คำหนาจองหลังอยู่ โอ้
บุญครับ
อ่า คำหนาคำหลังอยู่พี่น้องเลย
<laughs> ใหญ่
เนาะ
เป็นไงบุญครับ
อ่าย้อนความบ่มีเรากะพี่น้องเลย อันใดที่ มันเฮ็ดได้ก็เฮ็ดไปเราก็ได้ เนาะ อ่าจ้ะ
โดย
อันนี้เป็นหน่อไม้บ่นี่เนาะ
โดยเอามาบางอย่าง
กำลังมาหาแต่หน่อไม้บ่หรือว่าจังใดพี่น้องเอ้ย
ชิมาเผาโดย
อืมอันนี้ก็คือฮาวจับคันไดขึ้นบ่นี่
<laughs> โดยสบายดี
สบายดีเด
โดย้
อสบายดี โอ้เป็นตาญามันหล่นทับใส่หัวลูกแทนนี่ <laughs> พี่พี่มาอยู่โฮมพี่โฮมสวนพี่
เกิดน้อยกัน
เออมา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  นี่ อันนี้ก็ก่อกระเทิบออกมาบาทนี่ เนาะ อืมพี่พี่น้องเอ้ย โอ้ยมันตะยำหล่น
เสือข้าว
ฮะ
เสือข้าวเป็นข้างคืน
สัวข้าวมันข้างคืน <laughs> โอ้พี่น้องเอ้ยอย่ามันหล่นทับหัวลูกเจ้าอยู่แล้วนี่
ได้ เป็นข้างคืนสิลนทับหัว
เนาะ
โดย
อืมอันกำลัง ที่พี่น้องเอ้ย มองจูฟืนจูไฟเราก็ได้
เลยไว้สิอันนั้นเผาหน่อไม้
อืม มาจะเผาหน่อไม้
โดย
ไปหาหน่อไม้มาบ่น่ะ
แม่น
เออ พี่น้องเอ้ย
ใช้กับลูกใช้กับ
อืมจะเก็บสักก่อนน้องปีใหม่
โดย
บ่ เออบ่ได้พ้อกันแต่โดนแหละเนาะ
ได้
เออเฮ้ยพี่น้องเอ้ยพวกสวนเราก็คือแปลนแท้เด้เนาะ เนาะ แป้แปลน คักแน่อีหลีนี่
ไป
ปลูกผลปลูกแล้ว
ไปยัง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 
ยังมายังมายังมา พาเลาะส้มสวนแน่
เดี๋ยว พักต่อ
พี่น้องเอ้ยผักหอมผักแพรวพี่ โอ้คัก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 
กำลังฟื้น
อืม
เพราะว่าฝนตกเลย
โดย ฝนตกใส่แหละมันเห็นมันบวมน้ำเนาะ กำลังฝืด
ผม บ่งเขา
บ่งเข่าน้ำ
โดย
ปาดเด้อ อันนี้คือบ่แม่นหญ้าแต่ยังได้ได้พี่น้อง มักพริกมักพายเนาะ
โดย
ผักนางตู
โดย
พี่ ต้นมะกะแตบ มักถั่วแห่ สูงเจินเทิน ปลากล้วย พี่น้องเอ้ย อืมโอ้เขามันน่ะเย็นเนาะ
แม่
โอ้เย็น
มักบวบ กำลังเป็น
สบายดี มักบวบมักก็เป็น โอ้ ขออนุญาตพี่น้องเนาะ อืมฝุ่นใส่ฝุ่นนี่ฝุ่น มันยังนี่ขี้แบ้บ่
บ่แก่
แกบ
ดู
โอ้ผีบักบวบแล้วกับพี่น้องเอ้ย
กำลังเป็น
หนึ่งกินกับป่นเนาะกับแจ่วแกงใส่หน่อไม้ก็แซ่บ
เลย
อืมนี่พี่น้องเอ้ย นี่มันก็ตัดตอนออกมันใหญ่มันสูง ก็กล้วยนี่เป็นหมากแล้วบ่ยังบ่
ยัง
ยังถ้าเป็นเถื่อบ่
เลย โดยยัง
อ่าพี่พี่น้องเอ้ย
แต่ว่าห้างกระปุกหันเด้
อ่า น่าจะปีหน้าเนาะ เบิ่งนี่
อาจจะบ่ฮอดนะ
มาฮอดซ้ำเนาะ อืมมาพริกนี่เก็บขายอยู่บ่เอ่ย
เพราะว่าเรา เก็บมือวานนี่
โอ้ไปขายทางใดไปขาย
ขายในบ้านนี่แหละ
อืมไปหลอกขายตามครัวเรือนนี่บ่
โดย
เออทงเท่าไดขาย
สองสิบพันกี
ทงละสิบสามพันเนาะ เอาพริกขี้หนูไปขายให้ห่านเฟอเพิ่นเนาะ
โดย โดยมาแล้ว
ห่านเฟอห่านหยังนี่พี่น้อง
เล็กจะเถียน
ทุนเหียนเบิดเนาะ
หายังดกอยู่
อืม เก็บทีละหน่อยละหน่อยไป
โดย
หน่วยน้อยนี่เพชรพอสมควรได้เนาะ
แม่
พี่มะเขือมาแข้งพี่น้องเอ้ย อืม <laughs> ไปหาหน่อไม้ตอนไหนตอนเช้าบ่
โดยมาแล้ว
อืม นี่พี่น้องเอ้ย อืม
จักต่อเลยค่ะ
จักต่อแค่ยังนี่
ชิมัดอันนี้ได้กกมังเงาใส่ตะนางเลย
อืมมัดกงเหงามันเป็นหัวเนาะ
โดย โดย
นี่พี่น้อง
เพราะว่ารักมันอันนั้นโดกไว้เลย
อืม
สิทอนเอาเชิญกกมังเงาใส่แล้วก็เอาเอา
โดย
ตอกมันมัดนะ
อืมแป้ง
กะแข็งแห้งคือกันเพราะว่าลำมันใหญ่ดิห้างกระปุกนี่ก็ยังบักใหญ่เลย
อืม พี่น้องเอ้ย ได้กินข้าวกินน้ำแล้วบ่มื้อนี้
ยังบ่ทันกิน
ห่าน
กินแล้วตอนเที่ยงเนาะ
อืม เจ้าไปหาหน่อไม้เนี่ยพาลูกไปนำบ่
ตอนแรก แม่น
อ่า เฮ็ดแนวใดไปน่ะ อุ้มเจเอา
เจ๊อะ เด้อ
บ่เอาปีใหม่
เด้อ
บ่ย้านยุงครบบ่ฮะ
ครับ
จำเป็นแหล้วเนาะ
เด้อ
เฮ็ดได้ซะพี่น้องเอ้ยเราก็ได้ เออเอานั่ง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  อื
เอ้ยอ้ออ้อปู
ม <laughs> ฮ่า
เป็นอะไรลูก
น้ำไหลไฟสว่างคือเก่าเนาะ
ดู
อืม <laughs> เป็นไดมื้อน่ะทั้ง บ่าวจันเพิ่นเอาแนวมาให้มื้อน่ะเบิดแล้วบ่ ข้าวน้ำซ้ำปลา
ยัง ยังอยู่
ยังอยู่เนาะ
เด้อ
อ่า พี่น้องเอ้ยถ้าว่าพริกไปได้เป็นนัวก็พอได้ซื้อเอาเลยเนาะ
โดย
ขายมาพริกกับพาย อ่า
เป็นเนื้อกะห้ากะแกะ
อากะแกะ
เกลือก็ยังลายอยู่
อืม โดย
แต่เป็น
อืม
ของใส่ในครัวยังลายอยู่พอได้ใช้อยู่โดย
ยังหลายอยู่เนาะ พอได้กินบันไดสองคนสองปากนึงพี่น้องเอ้ย
เลย นั่นแหละ
เออ <laughs>
อืม
บ่
อยากนั่ง
ฮะ อยากนอนบ่ อืม
อ่ะอ่ะอ่ะ
หากช่วงฤดูนี่นี่ ปลูกหยังเป็นส่วนหลาย เจ้า
บ่ได้ปล
มันูปลูกแล้วเนาะ
กเดี๋ยว โดยยังบ่ค่อยได้ปลูก
ผักหอมกับมันบวมน้ำเป็นมันบ่ค่อยงามปานใด
เพราะว่า โดยประมาณช่วงหนึ่งนั่นก็
อืม
คั่วเอาผักหอมนี่เด้
โดย
เปื่อย
อืม
มันก็ปรับปรุงใหม่ อะไรลูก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 
อืม <laughs> เอาขนมบ่ขนมบ่ ฮะเอาบ่ขนมเอาบ่
เตะ
ฮะอยากกินขนมบ่
ได้
โอเคเดี๋ยวบ่าวเอาขนมมาให้เด้อ
ได้
เอาบ่ขนม
ได้
โดยโดยโดยโอเคโอเค
ได้ ได้ได้จ้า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 ลูกจ้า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 เลย
เดี๋ยว เดี๋ยวเอาขนมมาให้เด้อลูกเด้อ
เฮินเฮินลูกแม่อุ้ย
อ่าอยากกินขนมพี่น้องเอ้ยเอาขนมมาฝากคนก่อนพี่น้อง
โอ้ย
ขนมติดหนี้มาแต่เฮือนน้องเซอร์เพิ่นนั่นแหละ <laughs> ขนมมาเยอะน้องเพิ่นก่อน อืมไปมาเยี่ยมมายามก่อนพี่น้องเอ้ย หลายคนละคน เอฟ ซี เนาะก็ มักชื่นชอบตัวของ สาวลำเพ็ญเพิ่นเนาะ อ่า พี่น้องเอ้ย คักหลาย อ่าอุดมสมบูรณ์เนาะ เบิ่งขนมให้เพิ่นก่อนพี่น้องแป๊บหนึง ไปพี่น้องเอ้ย เอาแนวมาเหยาะเพิ่นก่อนวุ้นกับบริมีหยังหลายดอกเนาะมาฝากเพิ่นกะ มีแต่ขนมเนาะมีเล็กๆน้อยๆแบ่งปันกันไป อ่าผู้ละเล็กผู้ละน้อยพี่น้องเพราะว่าเราก็กำลังเริ่มขึ้นมาเราก็จะได้ ให้แต่ละ อ่ามองมาละบอนให้มันทั่วถึงกันพี่น้องเอ้ย เนาะ อืมของบ่หลาย แต่เราก็ใส่อย่างมีประโยชน์เนาะใส่ให้ทั่วถึงให้ครอบให้ครัว พอ
ได้
เจอในถนนหนทางเนาะ
ได้
อันนี้ปลากระป๋อง
จ้า ได้
สองป๋องบ่แม่นกระป๋องบ่อเตียงทองเด้อ
จ้า
<laughs> อ่า
ได้
อันนี้เป็นขนมเนาะไว้ให้น้องปีใหม่เพิ่น
ได้ ได้
อืม
จ้า
อ่าเป็นจังไดเนาะ บ่เห็นบ่เตียงทองดนแหละ ติดตามเพิ่นอยู่บ่ในคลิปกะ
โทรศัพท์บ่ได้ใช้
อ๋อโทรศัพท์บ่ได้ใช้แหละ มันเป็นหยังมันเพบ่
หน้าจอเพิ่นมันบ่ขึ้น
หน้าจอมันดับมันแตกบ่
บ่บ่ได้แตก
มันเป็นหยังซะเนาะ
ก็บ่ แบบสากมันเข้าอยู่
อ่า
แต่ว่าหน้าจอน่ะมันมืดไปเลย
อืม ยันซ้าย ยังก็ ไฟหน้าจอมัน ช็อตไปจักเนาะ
ก็บ่
เป็นแต่โดนแล้วบ่
โดย
อืม
แต่ลุงจันมา
อืม
มาแล้วเป็นสุดท้าย
บ่ได้ไปปงไปแปลงบ่จ้ะ
<laughs> บ่มีหยัง
บ่มีเงินแปลง โอ้พี่น้องเอ้ย
ลุกอยู่ดี
แพงบ่เนาะแปลงแพงบ่ได้เนาะ
ก็บ่ฮู้
อืม
อะไรลูกลูก โด
<laughs>
น
แก้แก้มันกิน อยากนอนบ่อยล่ะช่วงบ่ายๆล่ะอยากนอนได้เนาะ
โดย
อืมก็เลยบ่ได้ฮู้ซ้ำบ่ได้ติดตามทีมงานซ้ำเนาะบ่มี โทรศัพท์เบิ่งพี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปถามทางห้านเพิ่นบ่แปลงแพงบ่
บ่ บ่ได้ไป
อืม อืมๆๆๆ อ่า
เห็นหมู่เขา ก็ ชื่อแพงเติบประมาณสามสี่แสน
อืม โดยอาจจะประมาณนั้นแหละเนาะ
โดย
อืม ทางบ่เตียงเพิ่นก็ ยังบ่มีเวลาเนาะ
โดย
เพิ่น ไปไทยตลอด เนาะเราก็ไป อ่าส่งคนป่วย
โดย
รักษาคนเจ็บช่วงนี้ก็
โดย
<laughs> บ่ค่อยได้ขึ้นมาปานใด เนาะรักษาคนเจ็บคนป่วยอยู่โรงพยาบาลโรงพยาบาล อ่าประเทศไทยพุ่นแหละ ก็เลยบ่ค่อยได้มา เนาะ
บ่ตกเลยลูก
อืม <laughs> แต่ละมื้อก็อยู่ในงอมแงมหน่อยเนาะ
โดยเฮ็ดในเรือนนี่แหละในสวน
อ่า เฮ็ดปอกๆแปกๆไปแล้วเนาะ นี่พี่น้องเริ่ม มาแต่ก่อนบ่ได้มีกระเทิบเด้มาต่อกระเทิบออกมา <laughs>
เอ้ยลูก
โอ้ย <laughs> อืม เอาๆพี่น้องเอ้ยเนาะ มาเบิ่ง
ให้
ตัวอย่างเนาะให้พี่น้องนะครับได้ชมนี่แหละพี่น้องเอ้ย ผู้หญิงที่บ่อยู่ซื่อๆเนาะ อ่าซอกหา แนวเฮ็ดแนวทำปลูกผัง พี่น้องเอ้ย แบบนี้แหละ
ลูก
มาแต่ละเทื่อบ่ได้คือเก่าเพิ่นเรา มีการเปลี่ยนแปลงตลอด
อื
อืม
ม
นอนอยากนอนประจักเนาะ
โดย
อืม นอนแต่ละเทื่อนอนเว้นนอนอยู่ไสอยู่รุมบ่
นอนอยู่หลุมอยู่เทิงแม่อยู่หลุม
อ๋อ โดย
แม่พานอนอยู่เทิงก็นอนแม่นอนอยู่หลุมก็นอน
อืม <laughs> อ่า
บ่ตีแม่นะลูกเลย
เออ อืมเอาเอาพาลูกไปนอนก่อนก็ได้สิเนาะ
เด้อ
อ่าพาลูกไปนอน
เด้อแม่แม่เจ็บมา
โดยโดยโดยเจ๊ลูกนอนก่อนไป อ่าเพิ่นอยากนอนพี่น้องเลย อืม ชีวิตของสาวลำเพ็ญพี่น้องเลย โดยประมาณนี้เนาะ ตอนนี้ทางเฮาอยู่เซทะมวกพี่น้องเลยก่อนสิฮอดเซโปนก็ยังโดนเติบ เฮ็ดแต่โดนแล้วบ่นี่เนี่ย
เห็น สามสี่มื้อละ
อ๋อจ้ะ สุดยอดสุดยอดพี่น้องเลย เห็นผลมันพระเนี่ยบ่ ก็เลยเฮ็ดใส่เนาะ
คนมันพาเข้าประตู
เออผลพระเข้าประตู
โดย
อืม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  ย่านแต่ล้มมาแล้วเด้อ ล้มมากก็ออกก่อนเนาะ
เลยลงมาแล้วออกก่อน
ลมมาออกก่อนแล้วอย่ามันปิวสังกะสงกะสีใส่ลูกใส่เต้าใส่ตนเองนั่นแหละ อืม
บ้าแบบ อ่าลูก
อืม <laughs>
อ่
อ่ะพี่น้องอันนี้คือตัวอย่างเด้อบนก็อยากขอให้ อ่าผู้ใดได้รับไปชมเนาะ เป็นคนสู่ชีวิต เนาะบ่ท้อบ่ถอยแล้วครับพี่น้องเฮ็ดปอกๆแปลกไปแต่ละมื้อแต่ละเว้น อ่าเฮ็ดได้เพื่อสิกุมตัวเองเนาะเราก็ได้ ก็คือในแบบนี้แหละเนาะ คุณก็อยากเห็นลาครอบครัวเนาะให้เป็นคือสาวลำเพ็ญ ให้ถือการช่วยเหลือ จากทีมงานสะพานบุญเนาะทีมงานสายบุญ หรือว่าทีมงาน อื่นๆก็ตามพี่น้องก็แล้วก็ทำผู้ใหญ่ใจดีว่าสุขสุขคนได้เห็นแบบนี้ ก็ภูมิใจเนาะอยากให้เป็นตัวอย่างให้กับหลายๆครอบครัวที่ถือ การช่วยเหลือคืออย่างสาวลำเพ็ญเพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ย ปลูกพังมาแต่ละมือบ่ได้คือเก่าเนาะ อ่า พัฒนาไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยอยากนอนล่ะ อืม
จากนั้น
<laughs>
สะกระสอบออกเนี่ยว่ามันอัดอัดไว้แล้วก็สะ
อืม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  โดย นี่กาคันได อ่าห้าวจับคันไดขึ้นพี่น้องเอ้ย เขาไม่กาดใส่นี่ เพื่อจับขึ้นจับลง <laughs>
แล้ว
อืม นี่ก็ห้าวตากผ้า เนาะ ใส่ ใส่ด้วยไม้ไผ่ เนาะที่ว่า มันตายแล้วพี่น้องใหม่ก็ได้เราก็มาเสียบจองหน้าจองหลัง
เห็นได้ลูก
<laughs> โดยโดย <laughs> เอาพาลูกนอนเด้อสะเด้อ อ่าเมื่อหน้าเมื่อหน้าสิมาเยี่ยมใหม่สิเดินทางก่อนเด้อสะเด้อ
เลย
อยู่ดีไม่แห้งเด้อ
เลย
โดยสู้ๆเด้อสาวลำเพ็ญเด้อเป็นกำลังใจให้เด้อ
เลยบุญคือการจะสู้คือการ
โดย
ให้หังให้มีเจริญเจริญเด้อ
โดย โดยเมื่อหน้าเมื่อหน้าสิมาเยี่ยมใหม่
เด้อสาธุ
เนาะ
เด้อเดินทางปลอดภัย
โดยสิขึ้น ขึ้นไปเซโปนก่อน
เด้อ
เนาะโดยโดยสบายดีบ๊ายบาย
เด้ อ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย <laughs> เด้อเด้อพี่น้องเนาะป้าซาพี่น้องเนาะบุญก็สิได้ขออนุญาตจบคลิปลงเพียงส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยขอบคุญขอบคุณเด้อผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซี บัดทุกท่านที่เข้ามารับมาส่งเป็นกำลังใจให้กับทีมงานสายบุญตลอดมาแล้วก็เบิ่งคลิปบ่ข้ามโฆษณาพี่น้องเอ้ยเนาะขอบคุญขอบคุณขอบมุกขอบใจหลายๆเนาะมื้อนี้ก็เนาะได้ลงคลิปไปพี่น้องก็พ่อแม่พี่น้องอ่าได้คอมเมนต์เข้ามาติเตือนเนาะแล้วก็เป็นห่วงในการเอาบุญลงคลิปเงินเนาะอ่าที่ว่าบุญลงคลิปไปก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องนะครับได้ฮู้แหละเนาะอ่าเฮาเฮ็ดเวียกอยากให้พ่อแม่พี่น้องอย่างเฮาเฮ็ดเวียกอย่างโปร่งใสเนาะแต่แม่นอยู่ลงเงินไปมันอันตรายเนาะก็เดินทางไปหันไปนี่อย่างคนลัดจี้คนตีคนเอาปนเงินประมาณนี้ก็แม่นอยู่พี่น้องเลยเนาะแต่เฮาก็ระมัดระวังเนาะอ่าแต่ว่าบุญก็ระวังอยู่พี่น้องเลยเนาะแต่เฮ็ดอยากให้พ่อแม่พี่น้องผู้ใหญ่ใจดีเนาะได้รับได้เห็นเนาะทีมงานเฮาทุกคนโปร่งใสในการรับเงินทางผู้ใหญ่เพิ่นเนาะผู้ก็จะชี้แจงเนาะให้พี่น้องนะครับไปชมไปแหละเนาะโดยแพ้ซะพี่น้องมื้ออื่นกับวุ้นจะเอาเงินไปส่งเพิ่นและอยู่ห้านขายเครื่องก่อสร้างหรือว่าขายเครื่องอุปกรณ์เฮ็ดเฮือนพี่น้องเนาะไปหาไปชมกันมื้ออื่นสิเหลือสิขาดส่ำใดรับชมกันมื้ออื่นเด้อพี่น้องเด้อเงินจำนวนสามสิบกว่าล้านเนาะไปสำหรับคลิปนี้ลาก่อนพบกันคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีเบิดสุขุสุขคนเด้อพี่น้องสบายดี